ที่เดิมมะเนี่ย
นั่นแหละประเด็น
เออ อาจจะ มันรอรีรีเรียกขยับมารีต้องขยับมา
นี่มันมัน
Airdrop has been
ดูดิว่ามันยิงมาจากไหน
มันอยู่ใต้พื้นโจ้
น่าจะ
เนี่ยตรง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 ไอ้เนี่ยเมื่อคืนตรงเทียนนี่แหละตรงไอ้
เนี่ยอีกแล้ว
เนี่ยเมื่อคืนตรงนี้แหละตรงนี้แหละเมื่อคืน
เออ นี่นี่นี่กระสุนออกมาจากใต้ดินเนี่ยนี่นี่นี่
นี่นี่อยู่อยู่อยู่ใต้ดินตรง
กระสุนออกมาจากใต้ดินเนี่ย กระสุนออกมาจากใต้ดินเนี่ย นี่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 กระสุนออกมาใต้ดินเนี่ย
นี่แหละเมื่อคืนตรงนี้แหละโจ้ตรงนี้แหละที่โดนเมื่อคืนตรงนี้แหละ
นี่ผม ผมผมเจอมุมกระสุนแล้วพี่นี่ตรงนี้พี่ นี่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  นี่นี่
นี่น้องๆรู้ไหมเนี่ยว่าเล่นกับไอ้พวกที่มันเล่นโปรเนี่ยบอก
Get the rest.
ถ้าเป็นไปได้คุณ
นี่
จะไปเล่นกับมันมันมันแบนกันได้นะไม่ถามว่าไม่เตือนนะ
นี่เนี่ยกระสุนออกมาจากใต้ดินเนี่ย
อืม ไปเลยอัดไปเลย
นี่เลย มีฮอมาพี่
พอมา
ฮอเก็บดอกอะ
นี่อะโจ้เห็นได้ยินเนี่ยที่เชื่อพี่ไหมโจ้เนี่ยเมื่อคืนที่ที่โดนน่ะนี่เห็นไหม
นี่นะ
มันนั่งตรงเดิมเลย
อ่าเชื่อแล้วพี่เชื่อแล้ว
นี่อัดอัดคลิปไว้แล้วกระสุนมาจากใต้ดินนะ
เนี่ยพี่ตายตรงเนี้ยโจ้เนี่ยพี่ตายตรงเนี้ยเมื่อคืนน่ะคิดดูพี่พี่ตายตรงนั้น ยังอยู่มันยังอยู่
ไม่ยิงแล้วมันกดมันยิงอยู่เออ
นี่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 
มันยังอยู่มันยังอยู่
กระสุนออกมาจากใต้ดิน
อืม
นี่
Airdrop has been delivered.
เอาให้ชัดเอาให้ชัดไปเลยก็ได้เอาให้ชัดไปเลยไหนๆก็อ่านแล้วเอาให้ชัดเลยดิ ไปลงไปกับพี่
ลงไปใต้ดินมันเห็นลงถ้าว่าตรงตรงตรงเนี้ยไม่ไม่เห็น
เดินลงไปให้รู้ไง อันนี้ยิงมาจากข้างนอกก็มี
เออ เนี่ยมันมีห้าตัวมันอยู่จุดหนึ่ง มีเพิ่มมีเพิ่มมาอีกตัวแล้วนะเฮ้ยมันยิงบ้องใส่พี่เดี๋ยว
นี่
นี่ไง
อัดไปเลยพี่อัดไปเลย
Kill.
นี่อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
เก็บเก็บแล้วออกมาพี่เก็บแล้วออกมา
Return to the battle. Get the dog tags.
มันบั๊กเข้าไปอะดิ
อยู่ใต้ มันอยู่ใต้ดินมันนั่งอยู่ข้างล่างที่เดิมที่เมื่อคืนเลย
อ๋อก็พี่ถ่ายไว้อะพี่ถ่ายรูปไว้เลย กด print screen นะพี่แล้วก็กดอ่า control V ใส่ Facebook ให้ผมก็ได้
Dog tags have been scanned successfully.
กดไม่ทันแล้วอะดิ
Your teammate will return to the battle
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร
the revived flight arrives.
นี่ มันดำดินมาตรงนี้แล้วนะพี่
นี่มันมันมันยังมันยังยิงศพพี่อยู่เลยเนี่ย
มันดำดินมาตรงนี้มานะ ดำดินมาตรงที่มากันนะพี่
ปล่อยมันไปพี่เด็กน้อยเล่นปะช่างมันเถอะไร้สาระ ไปพี่ปะมันทำได้แค่ตรงนี้แหละ มันมีชีโร่ยิงมาด้วยนะ
นี่นี่นี่มามามานี่แล้วแต่ ไม่
อันนั้นมันชีโร่ไอ้ตัวนั้นนะชีโร่
The safe zone is collapsing.
ไม่น่าใช่ครับพี่ไม่น่าใช่ชิโร่
เล่นกับมันมันเรียกร้องความสนใจพี่ไอ้ตัวนั้นชีโร่ตัวนี้ตัวนี้ชีโร่ผมยิงกับมันอยู่
ว่า โอเคโอเค
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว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 มันเก็บของพี่อยู่
ตรง
มันน่าจะเป็นบั๊กกันแหละพี่บั๊กของเกมอะแหละ
มัน warp มัน warp มัน warp
มันถึงกล้าทำขนาดนี้
อยู่ไหน
อย่าเพิ่งซ้ำดิ
รถมา
แก๊สหมดเลยเว้ย
ไอ้ไตตุนเกาะ
ครับผมสองตัวนะตรงผมอะ
โอ้ยพี่ก็หลุดว่ะ เฮ้ยพี่ก็หลุดว่ะ
หลุดพร้อมกันเลยเหรอ
Has been delivered.
ถ้าเก็บได้ ออกเลยนะพี่เทน
Airdrop has been delivered.
มันมีตัวเหาะมาตามมาด้วย
Airdrop has been delivered. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
มันมีขึ้นแอร์แอร์บนมัน airborne ขึ้นไปข้างบนสุดนะ ถ้าเกิดจะยิงคอนดูที่บน
งั้นผมรอลูกในวงดีกว่า
เข้าไปเลยหนู ถ้ามันทำได้ทุกที่มันก็อีกเรื่องน่าจะทำได้แค่ตรงนี้นะอาจจะเป็นบั๊ก
อืมมันเมื่อกี้มีเคลื่อนที่เปลี่ยนมุมแล้วนะ
อาจจะเป็นมุมบั๊กอะไรสักอย่างแหละ มีตัวกำลังวิ่งตามพี่เทียนเออนั่นแหละก็อาจจะประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันถึงกล้าทำขนาดนี้
เฮ้ย ใครยิงใครยิงพี่วะใครยิงพี่วะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยิงแล้ว
ใจบางพี่ใจบาง
Get the dog tags and help them return to the battle.
และไอ้ทอราชตายหมดยัง
มันรอดอยู่ครับ
Chip terminal is almost ready.
มันไป ตั้ง ตั้งไอโบนอยู่นู้นเห็นไหมตั้งไอโบนอยู่ที่สูง
อยู่สองอยู่สองตัวนะพี่ไอซ์เห็นยังเมื่อกี้ ไอ้เทียนเทียน
เห็นแล้วครับพี่
พี่เทียนจะเอาเลยปะ
ผมหามุม sniper อยู่อะพี่
The safe zone is collapsing.
ไม่เก็บก็ได้นะเล่นก็ได้นะมันเข้ายากมันอยู่ในในหลุมด้วยสไนอยู่ข้างบนโจ้สไนอยู่ข้างบนตรงหอคอยสูงอ่ะ
ผมไม่มีสไนด์พี่
หน้าหน้าน่ะ
Airdrop has been delivered.
ตายเลยเนี่ยพี่เทียน
ยังยังยังแจ็คไล่เอาแจ็คเอา
มันคนละตี้กันนี่
ครับพี่
แจ็คมัน โดนแจ็คไล่หวดอยู่พี่เทียนโดนพี่เทียนโดนแจ็คไล่หวดอยู่ช่วยหน่อย
พี่เทียนรอผมก่อน
อย่าอย่า
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตายหมดครับ
โอเคพี่สวย
สวย
พี่ อุ้ยพี่อุ๊ดอ๋อ
ไม่ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บออกไปยาก
ไม่ทันแล้วพี่เทียนพี่เทียน
วงแรง ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอย่าออกอย่าออก อยู่ในหลุมด้วยต้องลงไปอีก
กดครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้โดนเก็บของที่ตัวไอ้นั่นน่ะหลุดเลยค้างเลยพอรีบบอกปุ๊บพี่ไปถึงตัวไอ้ทรราชไปเอาของที่มันน่ะหลุดเลย
อาจจะเป็นที่ตัว ที่จะไม่มีของ ศพตัวลาดหรอก
พี่พี่จะเก็บของจากไอ้ทรราชนั่นเนี่ย
Teams left.
พอรีบอกหลุดปุ๊บพี่กำลังก้มเก็บของทรราชปุ๊บพี่ก็หลุดปัดเลย จังหวะโผล่ขึ้นมาเก็บของโลภไงโลภโลภไงแล้วเจ้ารี่ยิงปุ๊บวับแต่ไปไม่ถึงหลุมเพลิง
ใส่ scope มา
หลุมไม่ได้
เล่น เล่น เล่นแม่งกลายเป็นพวกเล่นพวกไอ้นี่ไปเลยอะ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้เราจะทำมันไม่โดนแบนเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนที่เรา report มันมันไม่โดนแบนเราจะทำยังไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยว รีรีส่งแบนส่งคลิปไปก็จบแล้ว ส่งแบนแล้วก็ส่งไอ้ไอ้นี่ไปอ่ะ อืม ส่งมาในไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยส่งให้ อืม
เนี่ยเมื่อคืนเมื่อวานมันนั่งอยู่ข้างใต้ตรงนั้นน่ะ อ่ามันกดออกกันดีแบบเนี้ย
ใช่พี่
มันกดออกอ่ะ
อืมมันเป็น step คนใช้โปรนั่นแหละ
Report อ๋อมันมาสามคนมันมีใจบางด้วยนี่ใช่ป่ะ